ถ้าไปลอบสังหารผู้นำสูงสุดแล้วเนี่ยอิหร่านจะยอมยุติสงครามไหมมันชัดเจนว่าไม่มีทาง อาจจะโจมตีตอบโต้อย่างรุนแรงในขณะนั้นเลยก็ได้นี่ก็คือประเด็นที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเพราะว่าอิสราเอลเล่นเกมอันตรายถ้าก็เริ่มไปโจมตีอิหร่านแล้วโดยที่ไม่มีเหตุผลอันควรเพราะว่าอิหร่านยังไม่มีนิวเคลียร์ตัวเองก็มโนไปเองว่าจะมีอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็อ้างว่าเป็นการป้องกันตัวเองทั้งที่อิสราเอลเนี่ยมีนิวเคลียร์ตั้ง200ลูก แล้วก็ยังมีขีดความสามารถในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธเจริโก้เครื่องบินที่อาจจะบรรทุกนิวเคลียร์ไปโจมตีได้แล้วก็เรือดำน้ำที่ยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้อิสราเอลมีพร้อมแต่ไม่มีใครพูดถึงเลยแล้วถามว่าอิหร่านเป็นภัยคุกคามหรือยังมีนิวเคลียร์ยังแต่การไปบีบคั้นกดดันนั้นไม่แน่อาจจะทำให้สุดท้ายอิหร่านอาจจะต้องทำอาวุธนิวเคลียร์จริงๆก็ได้และถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ใช่ไหมซึ่งทำให้โลกเสี่ยงต่ออันตราย
ประเด็นที่มีข่าวอัปเดตล่าสุดนะคะว่าอิหร่านโจมตีในอิสราเอลหลายจุดนะคะนั่นคือเซอร์ไพรส์หรือว่า big surprise ที่อิหร่านนั้นบอกว่าโลกจะได้เห็นในรอบ100 ปีหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็น่าจะเป็นอันนั้นแหละครับไอ้คือจรวด ชาจิลนะครับชาจิลซึ่งอะไรอ่ะ เป็นจรวดรุ่นใหม่นะครับขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่อิหร่านได้พัฒนาขึ้น คือเป็นการยิงขึ้นไปสู่บรรยากาศชั้นสูงเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากดาวเทียมและเรดาร์ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาณจุดที่ต้องการ ซึ่งก็ได้ผลเพราะว่าพอลงมา ในวิถีที่เขาจะตรวจจับได้เนี่ยมันก็จวนตัวละนะครับถ้ายิงร่อนไปธรรมดาเนี่ยมันตรวจได้ในระยะไกลอันนี้ลงมาก็กระทันหัน ก็ปรากฏว่าทำลายไปได้หลายจุด ทีนี้เมื่อกี้ที่ข่าวสักครู่เรื่องทำลายโรงพยาบาลนะก็ขอแก้ข่าวนิดหนึ่งจริงๆเขาทำลายศูนย์ การบัญชาการของIDF แต่ว่ามันอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลงั้นโรงพยาบาล ก็ได้รับแรงอัดแรงสะเทือนแต่โรงพยาบาลไม่ได้ถูกทำลายนะครับศูนย์บัญชาการของ IDF ถูกทำลายโดยขีปนาวุธอันนั้นนะครับก็ขอแก้ข่าวนิดหน่อยเพื่อความชัดเจน ทีนี้ต่อประเด็นที่กี้คุณกีต้าได้เปิดประเด็นไว้ว่า เราสงครามครั้งนี้มันจะเป็นไงคือเนทันยาฮูนะก็ขู่ละว่าจะสร้าง big surprise มั่งนะมา แต่ว่าถ้าที่ plan มาก่อนหน้านี้คือแผนที่จะไปลอบสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่าน คำถามก็คือว่า ถ้าคุณทำอย่างนั้นแล้วนี่อิหร่านจะแพ้เลยไหม มันก็คงไม่นะครับ เพราะว่าก็ฆ่าผู้นำไม่ว่าจะเป็นฮามาสหรือฮิซบุลลอฮ์อะไรไปก็หลายคนเขาก็ยังสู้ต่อ เพราะงั้นถึงแม้ว่าอาจจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนและที่ผ่านมาก็ฆ่านายทหารไปหลายคนรวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ทางนิวเคลียร์2แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศซึ่งเข้าร่วมในการเจรจาด้วยเนี่ยในเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยก็เสียซึ่งเป็นที่ปรึกษา ของผู้นำสูงสุดด้วยก็เสียชีวิตไปอีก2คน ก็ เจตนาก็เท่ากับชัดเจนในกรณีหลังคือต้องการทำลายการเจรจาไม่ให้มีการเจรจาสำหรับอิสราเอลนะ กลัวตกลงกันได้ ทีนี้เมื่อยุโรปหรืออเมริกาจะมาฟื้นโดยเฉพาะทรัมป์มาขู่ว่า ให้ยอมแพ้หรือว่าเจรจาซะถ้าไม่เจรจาก่อนจะไม่เหลืออะไรเนี่ย คิดว่าอิหร่านจะเชื่อเหรออิหร่านจะยอมเชื่อเหรอเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย อิหร่านมองว่าไอ้การเจรจาที่ผ่านมา5รอบแล้วจะเป็นรอบที่6เนี่ยเป็นการหลอกอิหร่านน่ะ คือหลอกให้เจรจาว่าเหมือนกับไม่มีอะไรแต่ว่าเสร็จสุดท้ายก็อิสราเอลก็มาลอบโจมตีก่อนในวันศุกร์นะครับทั้งที่ประชุมวันอาทิตย์ เพราะงั้นประเด็นนี้เนี่ยคนที่จะเป็นกาวใจได้ก็ไม่น่าจะเป็นยุโรปหรือเป็นอเมริกาซึ่งอิหร่านไม่ไว้วางใจ ก็อาจจะเป็นรัสเซียเพราะว่าทรัมป์ก็แพร่มๆมาแล้วนะครับว่า อาจจะเป็นรัสเซียและรัสเซียเองเนี่ย ตลอดเวลาที่ผ่านมาในเรื่องการเจรจารัสเซียพยายามเปิดทางออกให้อิหร่านมากขึ้นโดยการเสนอ ที่จะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ให้อิหร่านใน8แห่ง นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ยินดีจะ นำไอ้แร่ ยูเรเนียมที่มีการ เพิ่มสมรรถนะไปแล้วเนี่ยถึง 60% เนี่ยเอาไปดำเนินการหรือไปจัดการทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อิหร่านก็อาจจะเปิดช่องให้ ยอมตกลงได้ว่าจะสกัด แร่เนี่ย คือเพิ่มสมรรถภาพเพียง 3.5% เพียงพอที่จะทำพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งอย่างเนี้ย คิดว่าอิหร่านยอมรับได้แล้วก็ถ้าสหรัฐไม่เกี่ยงหรือว่าเนทันยาฮูจะเรื่องมากคือจะให้อิหร่านยกเลิกไอ้การทำเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ทั้งหมดที่อิหร่านเนี่ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไง เพราะงั้นเนทันยาฮูก็กลัวว่าอาจจะมีการตกลงคือสหรัฐอาจจะยอม ก็เลยรีบตัดการประชุมด้วยแต่ถามว่า สุดท้ายสหรัฐรู้เห็นเป็นใจด้วยไหมก็รู้ตลอดทำเองสารภาพ ก็พูดในไอ้ โซเชียลมีเดียของเขาเองว่าเขารู้หมดทุกเรื่อง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ให้รูบิโอมาปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่อง ซึ่งมันก็แสดงถึงการเรียกว่าการโกหกอะนะชัดเจนอย่างนี้อิหร่านจะไว้วางใจได้ไหมก็ไม่ไว้วางใจ ก็ตอนนี้ก็จะเหลือว่าถ้าจะเปิดช่องให้รัสเซียเป็นเจ้าภาพแต่อาจจะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับในการเจรจาเหมือนคล้ายๆ JCPOA เนี่ยนะครับ ก็อิหร่านอาจจะเป็นไปได้อาจจะยอมเจรจา แต่ทั้งนี้เนี่ยอิสราเอลอาจจะคอยบ่อนทำลายอยู่เรื่อยๆ นี่ปัญหากลับมาอยู่ที่ว่า ถ้าไปลอบสังหารผู้นำสูงสุดแล้วเนี่ยอิหร่านจะยอมยุติสงครามไหม มันชัดเจนว่าไม่มีทางนะครับ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเสียเวลาชะงักงานไปบ้าง แต่ว่าเขาไม่ยอมยุติ นะครับ หรือแม้แต่ อาจจะโจมตีตอบโต้อย่างรุนแรงในขณะนั้นเลยก็ได้นะครับ ตอบโต้ทันทีโดยที่สูญเสียผู้นำไป แต่ว่าผู้บัญชาการทหารชุดต่างๆเขาพร้อม นี่ก็คือประเด็นที่ค่อนข้างจะน่ากลัว เพราะว่า อิสราเอลเล่นเกมอันตรายแล้วก็เริ่มไปโจมตีอิหร่านแล้ว โดยที่ไม่มีเหตุผลอันควร เพราะว่าอิหร่านยังไม่มีนิวเคลียร์ ตัวเองก็มโนไปเองว่าจะมีอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็อ้างว่าเป็นการป้องกันตัวเอง ทั้งที่อิสราเอลเนี่ย มีนิวเคลียร์ตั้ง 200 ลูก นะครับ แล้วก็ได้สกัดหรือว่า enrichment ในพลูโตเนียมเนี่ยพร้อมที่จะทำหัวรบนิวเคลียร์ได้อีก 200 ลูก แล้วก็ยังมีขีดความสามารถในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธเจริโก้ เครื่องบินที่อาจจะบรรทุกนิวเคลียร์ไปโจมตีได้ แล้วก็เรือ ดำน้ำที่ยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ อิสราเอลมีพร้อม แต่ไม่มีใครพูดถึงเลย แล้วก็ผิดกฎหมายแล้วไม่ได้รายงาน ไม่ได้อยู่ในสนธิสัญญาการไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ นะครับ คือ NPT นะครับ Non-Proliferation Treaty นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ตะวันตกก็จะพูดได้ชัดเจนว่าเอียงข้าง คือหนึ่งก็ เห็นอกเห็นใจอิสราเอลเข้าข้างอิสราเอลในการประชุม G7 นะครับ บอกว่าอิสราเอลต้องปกป้องตนเองมีสิทธิปกป้องตนเองแต่ว่า ไม่มีใครพูดเลยว่าที่อิสราเอลทำนะมันผิดกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วถามว่าอิหร่านเป็นภัยคุกคามหรือยังมีนิวเคลียร์ยัง แต่การไปบีบคั้นกดดันนั้นไม่แน่ อาจจะทำให้สุดท้ายอิหร่านอาจจะต้องทำอาวุธนิวเคลียร์จริงๆก็ได้ และถ้าถึงจุดนั้นเนี่ย มันก็จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ใช่ไหมซึ่งทำให้โลกเสี่ยงตกอันตราย อันนี้เป็นประเด็น นี่ยิ่งถ้าทรัมป์ไปร่วมมือกับ เนทันยาฮูไปโจมตี อิหร่านเนี่ย ถามว่าแล้วรัสเซียจะอยู่เฉยๆได้ไหมในเมื่ออิหร่านก็เป็น เรียกว่าเป็น strategic partner คือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับรัสเซีย ซึ่งจะขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับรัสเซียหมายความว่าไง หมายความว่าต่างคนต่างก็จะต้องปกป้องผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน นะครับ ปกป้องซึ่งกันและกัน เพราะว่าอิหร่านนี่ไม่ใช่ปราการด่านสุดท้าย ของ ตะวันออกกลางที่เป็นตัวต้านไม่ให้อิสราเอลเนี่ย มาครอบงำหรือว่ามันมีเป็นเจ้า อำนาจคือเป็นเจ้าใหญ่ในโตในตะวันออกกลาง นะครับ เพราะถ้าไม่มีอิหร่านเนี่ยอิสราเอลก็จะคุมอาหรับได้ทั้งหมดอ่ะเพราะตอนนี้ก็มีอิทธิพลขยายแล้วก็โดยหลักการที่เขาประกาศอยู่เสมอก็คือการทำ The Greater Israel ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดี พื้นที่มันขยายใหญ่โต ทีนี้ถ้าไม่มีอิหร่านก็ อิสราเอลก็สบายนะคุณแต่ว่าอิหร่านเองเนี่ยยังเป็น นอกจากปราการด่านสุดท้ายแล้วจะเป็นปราการด่านหน้าของรัสเซียและจีน ที่จะปกป้องไม่ให้ตะวันตกรุกเข้าไปในยูเรเซีย ยูเรเซียนี่ก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าเอเชียกลาง นะครับ พวกอาเซอร์ไบยาน อุซเบกิสถาน คาซัคสถานอะไรเนี่ยหลาย ๆ ประเทศ ซึ่ง ถ้าประเทศเหล่านี้ตกอยู่ใต้อิทธิพลของตะวันตกเนี่ย นั่นก็คือการเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อรัสเซียทางด้าน เรียกว่าด้านข้างนะครับด้านกับภูเขาอูราลไป ซึ่งก็คือไซบีเรียตะวันตกและไซบีเรียตะวันออกของรัสเซียและรวมไปทั้งถึงซินเจียง ของจีนด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้ ก็สะท้อนว่าแล้วทางในแง่ยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศเนี่ย จีนจะมองอย่างไรจีนจะยอมอยู่เฉยๆที่ปล่อยอิหร่านซึ่งเพื่อเป็นแหล่งน้ำมันของจีนด้วยนะครับ หรือว่า รัสเซียจะยอมปล่อยให้ ประตูสู่ยูโรเชียเขาได้พังทลายลง เขาก็คงไม่ยอมนะครับ แล้วตรงนี้มันจะทำให้เกิดสงครามใหญ่หรือไม่เรื่องนี้ ก็ต้องคิดกันหนักแม้แต่ทรัมป์จะตัดสินใจเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะครับทรัมป์เองอาจจะไม่ต้องการก่อสงครามแต่แรงกดดัน จากกลุ่มล็อบบี้ยิสต์สายเหี่ยวไม่ว่าเป็นนีโอคอนในประเทศนะครับเช่นลินซี่เกรแฮมหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งกดดันหรือกลุ่ม ล็อบบี้ยิสต์ของอิสราเอลเช่น AIPAC นะครับซึ่งคุมสสคุมสวอยู่เนี่ย ก็จะต้องกดดันและรวมทั้ง Deep State ทั้งหลาย ซึ่งก็เป็นกลุ่มไซออนิสต์ที่คุมเงินใหญ่ก็กดดันทรัมป์ เพราะฉะนั้นทรัมป์ต้องคิดแต่ว่าถ้าทรัมป์เริ่มสงคราม จะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยๆน้ำมันราคาขึ้นใช่ไหม น้ำมันราคาขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดเงินเฟ้อ ซึ่งสหรัฐอเมริกาตอนนี้กลัวที่สุดในเรื่องเงินเฟ้อถ้าเกิดเงินเฟ้อขึ้นมาเศรษฐกิจของสหรัฐจะแย่รวมทั้งการต้องขายพันธบัตรเพื่อเอาเงินมา โปะไอ้หนี้ที่กำลังจะถึงกำหนดชำระ9 ล้านล้านนะครับตรงนี้ก็ต้องขายเอาเงินเข้ามาเพราะไม่มีรายได้เข้ามาพอ และยังทำงบประมาณใหญ่ไอ้ Big Beautiful Bill ซึ่งมันอาจจะเป็น Big Burning Bill ก็ได้นะครับอันตรงเนี้ย มันเป็นไดเลม่านะครับเป็นความขัดแย้ง แล้วถ้าประชาชน อเมริกัน เดือดร้อนมากนี่เขาอาจจะลุกขึ้นฮือขึ้นมาเพราะตอนนี้เขาก็ไม่พอใจทรัมป์พอสมควรจะมีการรณรงค์ว่า no more king คือเห็นว่าทรัมป์เผด็จการเนี่ยก็จะแรลลี่ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ25ล้านคนที่ประเมินไว้ อาจจะเพิ่มมากกว่านี้เนี่ย ถ้ามันเกิดการจลาจลมากขึ้นนอกจากอย่างที่ LA ที่เคยที่เห็นไปแล้วที่ลอสแอนเจลิสทรัมป์ก็จะอยู่ในฐานะที่ลำบาก นะครับแล้วก็อาจจะจลาจลวุ่นวายได้เพราะงั้น การตัดสินใจก็ไม่ง่าย ด้านหนึ่งเนี่ยมันเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มคนกลุ่มน้อย ก็คือเพื่อผลประโยชน์ของอิสราเอลและก็ผลประโยชน์ ของพวกซาวนิสที่มีผลประโยชน์อยู่ภายในแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของคนอเมริกันทั้งหลาย เพราะงั้นคำขวัญของเขาที่จะว่าจะ make America great again หรือ America first มันไม่ใช่แล้วกลายเป็น Israel first หรือเปล่า นะนี่ก็คือไดเลม่าหรือความขัดแย้งที่ทรัมป์เองจะต้องแบกรับ แล้วมันจะเกิดกลียุคในสมัยเขาหรือไม่ ก็ต้องตัดสินใจให้ดีหรือโลกอาจจะเกิดกลียุคได้เพราะว่าเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้ถ้าตัดสินใจผิดพลาดโดยเฉพาะการตัดสินใจไปโจมตีอิหร่าน